สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely บี บี Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี จะมาเมาส์วันเกิดของน้องนายเสียวจิ่วของพวกเราค่ะ ซึ่งก็คือวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะคะ วันนี้ก็มาดูกันดีกว่า ว่าในวันเกิดของน้องนายเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีใครมาอวยพรวันเกิดของน้องบ้าง บี บี รวบยอดเอาทั้งหมดมาไว้ในคลิปนี้แล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ทางค่ายก็มาอัพรูปน้องพร้อมแคปชั่น สุขสันต์วันเกิดน้องนาย คุณนำความสุขมาให้เราด้วยรอยยิ้มของคุณเสมอ อบอุ่นและเป็นอิสระอยู่เสมอ จงซื่อสัตย์และกล้าหาญเสมอ ขอให้คุณเปล่งประกายราวกับดวงดาวเสมอ ต่อไปนะคะ ทาง Mellow Pop ก็มาอวยพรน้องพร้อมแคปชั่น ขอให้น้องนายมีความสุขมากๆ สร้างผลงานคุณภาพ สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับแฟนๆต่อไปเรื่อยๆ ขอให้ฝันทุกฝันของน้องนายเป็นความจริงนะคะ ต่อไปนะคะ ทาง วี ที วี นะคะ ก็มาอวยพรน้องพร้อมแคปชั่น สุขสันต์วันเกิด INTO one Nine รอคอยการแสดงอันน่าทึ่งของคุณบนเวทีต่อไปนะคะ และก็มีสื่อไทยอีกมากมายนะคะ ที่มาร่วมอวยพรน้อง เราไม่สามารถนำมาพูดได้ทั้งหมดนะคะทุกคน ก็ขอขอบคุณสื่อไทยที่สนับสนุนน้องและมาอวยพรให้น้องนะคะ ส่วนน้องนายนะคะ น้องนายก็มาอัพคลิปนะคะใน ไอ จี แคปชั่น ห้ายี่สิบสาม ค่ะ แฟนๆไปอวยพรน้องมากันหรือยังเอ่ย แล้วยังไม่พอนะคะ น้องนายก็มาอัพคลิปร้องเพลงค่ะทุกคน แคปชั่น เพลงนี้ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันเกิดนี้ เพื่อนๆ พี่ๆ และคุณ ขอบคุณที่สนับสนุนและเป็นเพื่อนกัน ครั้งนี้เป็นหนึ่งในวันเกิดที่ดีที่สุด และผมจะยังคงทำงานหนักต่อไป นำเซอร์ไพรส์มาให้คุณมากขึ้น รัก INTO one น้องนะคะก็มาร้องเพลงสักวันหนึ่งค่ะทุกคนเสียงเพราะมาก แล้วตอนท้ายคลิปมีความบอกสุขสันต์วันปีใหม่ไทยด้วยค่ะทุกคนเรานี่แบบ ก็น้องมาอัพคลิปนี้ในวันเกิดน้องนะคะ น้องอาจจะเล่นมุกค่ะทุกคน
สุขสันต์วันปีใหม่ไทยครับ
ส่วนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วง INTO one นะคะ ก็มาอัพรูปพร้อมกับอวยพรน้องกันด้วยค่ะ เริ่มต้นที่น้อง Liuyu เลยค่ะ น้อง Liuyu ก็มาอัพรูปอวยพรแคปชั่น วันเกิดของเสียวจิว แน่นอนว่าต้องใช้รูปคู่ เก้า รูปมาต้อนรับอายุที่มากขึ้นอีกปีของเขาสิ น้อง Liuyu ก็มาอัพรูปค่ะทุกคน เก้า รูปเยอะมาก แล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ทั้งสองคนเลยค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Patrick ก็มาอัพรูปอวยพรพร้อมแคปชั่น สุขสันต์วันเกิดพี่ชายของผม INTO1 Gao Qingchen ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะ น้องนายลุคนี้ก็คือเท่มากค่ะ เป็นพี่นายของน้องแพทนะคะ ต่อไปนะคะน้องเคยหยีก็มาอัพคลิปอวยพรพร้อมแคปชั่น สุขสันต์วันเกิดนะนายของพวกเราต้องแฮปปี้ต้องมีความสุขนะ เห็นคลิปแล้วน่าเอ็นดูมากค่ะทุกคน อันนี้มันคือที่ลอนผมเหรอทุกคน ที่เป่าผมเหรอ ทำไมเอาผมเข้าไปแบบนั้นคะ ยิ่งมองยิ่งเอ็นดูค่ะทุกคนน่ารักกันมากๆเลย ต่อไปนะคะน้อง Linmo นะคะ ก็มาอัพรูปอวยพรพร้อมแคปชั่น สุขสันต์วันเกิด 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 ก็คือน้อง Linmo นะคะ อวยพรคำว่าสุขสันต์วันเกิด ยี่สิบสาม ครั้งค่ะ เท่ากับอายุของน้องนายเลยค่ะ ส่วนน้องๆคนอื่นๆที่เราไม่ได้พูดถึงนะคะ เราอาจจะตกหล่นไปค่ะ เพราะว่าหาไม่เจอก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ ส่วนไลฟ์ของน้องนายนะคะทุกคนในไลฟ์ของน้อง พอเปิดไลฟ์มานะคะ น้องก็มาอ่านคอมเมนต์ค่ะทุกคน มาอ่านคอมเมนต์ของแฟนๆที่มา Happy Birthday น้อง น้องก็มีความอ่านคอมเมนต์ขอบคุณเป็นภาษาไทยด้วยค่ะ น่ารักมาก แค่ต้นคลิปก็ชื่นใจแล้วค่ะทุกคน แล้วทางทีมงานนะคะ ก็มีให้คำศัพท์มาให้น้องทายด้วยค่ะ แล้วก็ให้น้องมาทำขวดน้ำหอมด้วยค่ะทุกคน เพลินมาก นั่งมองเพลินมาก น้องก็หยิบนั่นหยิบนี่ใส่ขวด เป็นดอกไม้ แล้วก็มีการผสมน้ำหอมด้วยค่ะ แฟนๆก็ถามว่ากลิ่นหอมไหม น้องก็บอกว่ากลิ่นหอมมาก แล้วก็มีดมให้ดูด้วยค่ะทุกคน อยากได้เลยค่ะ และพอทำน้ำหอมเสร็จนะคะ ก็มีของกินมาให้น้องกินค่ะทุกคน น้องมีความสุขมาก ตบมือรัวๆเลยค่ะ น้องก็นับให้ดูนะคะว่ามีของกินกี่อย่างนะคะ ตีเกอร์ก็คือหนึ่งอัน แล้วก็บอกว่าตีเกอร์ ตึงตึงเริงตีเกอร์ตึงตึงเริงตีซันเกิดตึงตึงเริงคือน่ารักมากประมาณว่าอันอันที่หนึ่งตึงเริงอันที่สองตึงเริงคือแบบน่ารักมากน้องมีความสุขมากค่ะ เป็นเจ้าน้องที่ฟินกับของกินค่ะทุกคน อีเม่เห็นก็อยากกินด้วยเลยค่ะ เพราะว่าของกินน้องก็คือน่ากินมาก ก็ไก่ล้านตัวเลย มีหอยนางรมตัวใหญ่มาก ตัวโตมาก มีหอยลาย หอยแมลงภู่ มีต้มยำกุ้งด้วยทุกคน ยิ่งดูคลิปไลฟ์น้องก็ยิ่งหิวค่ะทุกคน แล้วน้องกินอร่อยด้วยนะ ยิ่งดูยิ่งหิวค่ะ น่ากินสุดๆไปเลยค่ะ แล้วแฟนๆนะคะก็ถามน้องด้วยว่าวันนี้เหนื่อยไหม น้องก็บอกว่าน้องไม่เหนื่อย น้องมีความสุขมาก ดูจากรอยยิ้มของน้อง น้องแฮปปี้มากจริงๆค่ะ และก็มีให้น้องอ่านคำอวยพรจากแฟนๆด้วยค่ะทุกคน แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือโปรเจกต์วันเกิดของน้องที่แฟนๆทำให้ค่ะ น่ารักกันมากๆเลย น้องนายก็ขอบคุณใหญ่เลยค่ะ พอดูจบก็คือขอบคุณใหญ่เลย น้องก็บอกว่าขอบคุณที่แฟนๆมาอวยพรน้องเยอะมากค่ะ คือเยอะมากจริงๆค่ะทุกคนปลื้มใจแทนน้องเลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ทางค่ายก็มาอัพคลิปสั้นๆของน้องอีกนะคะ ก็เป็นคลิปที่แบบว่าหลังจากไลฟ์แล้วนะคะ น้องนายก็มาแบบว่าชวนทุกคนไปดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะ ก็มีบอกว่าเออธีมวันเกิดของน้องนายเป็นสีเขียวนะ น้องก็มาบอกมีป้าย Happy Birthday ด้วยนะ ผมทำขวดน้ำหอมด้วยนะ มีความโชว์ขวดน้ำหอมน่ารักมากๆค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์นะคะ ไปดูย้อนหลังกันได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ บีบีก็ขออวยพรน้องนายเช่นกันค่ะ Happy Birthday น้องนาย เสียวจิ่ว Gao Qingchen นะคะ ขอให้น้องนายมีความสุขมากๆ ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนทำงานอะไร ขอให้รอยยิ้มของน้องสดใสเสมอไป ขอให้น้องได้ทำในสิ่งที่น้องอยากทำ มีความสุขในทุกๆวัน เที่ยวเยอะๆ กินเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปค่ะ สุดท้ายรักนะน้องก้าวน้อย และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันเกิดของน้องนายนะคะ ขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ขออภัยด้วยค่ะ และใครนะคะที่อยากไปดูไลฟ์ของน้องก็ไปตามดูย้อนหลังกันได้ค่ะ น้องน่ารักมาก มองเพลินมากจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้บีบีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
还有一个大星，而且我特别喜欢金色还有绿色，我特别喜欢。